สีหักหมดเลย แต่ไม่เป็นไร แม่ซื้อกบเหลามาใหม่
<laughs>
เดี๋ยวแม่จะเอากบเหลามาอวดน้องๆ ดิมไม่มีเลยสิ ดูนะ แม่จะเรียกกบเหลาแม่มา 1 2 3มาแล้วกบเหลาแม่นี่ มันทำไม่ได้หรอกน้องของเล่น
ทำได้ดูสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับน้องดิมจะมาระบายสี ของน้องดิมจะเป็นนี่ฮีโร่ ส่วนแม่จะเป็นเจ้าหญิง <laughs> และสิ่งที่ขาดไม่ได้ของการระบายสีเลยก็คือ
สี
สี โอเค วันนี้เราจะมาแบบนี่ อันนี้คือสีของน้องดิมนะ วันนี้เราจะใช้สีไม้ทุกคนบู๊ยดี เยอะมาก อันนี้เขาสะสมนะ น้องดิมเขาสะสม <laughs> นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช่
แล้วก็มี
นี่แม่จะระบาย
สีอะไรหนูบอก
สีเรนโบว์ก็คือมีหลายสีใช่ไหมของแม่จะระบายหน้าแรกเลย อันนี้ของพี่นับเก้าเนี่ยแม่แอบเอามาระบาย
สีไหน
นี่แม่ก็จะระบายหน้านี้ น้องดิมจะระบายหน้าไหน
นี่
ลาลา ลาลาลาอุ๊ย สีหักอีกแล้วอ่ะโห เผลอแป๊บเดียว น้องๆดู สีกู้หมดเลยอ่ะ ดูดิ น้องดิมระบายแรงอ่ะ แม่ก็คงระบายแรงเกินไป ได้แค่นี้เอง สีหักหมดเลย แต่ไม่เป็นไร แม่ซื้อกบเหลามาใหม่ เดี๋ยวแม่จะเอากบเหลามาอวดน้องๆ ดิมไม่มีเลยสิ ดูนะ แม่จะเรียกกบเหลาแม่มา 1 2 3 ว้าว มาแล้วกบเหลาแม่มี3อันเลยน้องๆดู อันที่1เห็นไหม เหลาได้ทั้งอันเล็กอันใหญ่ อันที่2อันที่3เป็นสีขาวกับสีแดง เด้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 นี่เราก็แค่มีถุงมาลองแค่นั้นเอง แล้วเราก็เหลา แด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  นี่เป็นไงล่ะ นี่แหละเหมือนเดิมแล้วเบื่อแดแดไม่มีเลยสิ
ไม่
โอ๊ยแต่ก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มเมื่อยมือแล้วสิโอ๊ยเมื่อย
อยากตามหมู่บ้าน
เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันต้องบิดมือ โอ๊ยซื้อมาต้อง3 อันโอ้ ดินสอเหลืออีกตั้งหลายแท่งจะเหลาเสร็จไหมเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเอาสีขาวบ้างละกันเฮ้ยเมื่อย อะไรอ่ะดิมเอาอะไรมาเล่นน่ะ มนุษย์อวกาศจะช่วยอะไรเราได้ดิมเราต้องมาเหลาดินสอ
เหลา
ฮะ
มันคือเครื่องอัตโนมัติ
มันมีหรอมันไม่มีหรอก
มันคือเครื่องอัตโนมัติ
จริงหรอ
มี
มันไม่มีหรอกดิมมันมีแค่แบบนี้นะกบเหลาดินสออ่ะ
ไม่เคยดู
ทำได้หรอมันทำไม่ได้หรอกน้องของเล่น
ทำได้ดูสิ
หู หู น้องๆ จริงเหรอ หู แหลมเจี๊ยบทำได้ไงอะดิมแม่ขอใช้บ้างสิ อันนี้โอ๊ยไม่ใช้แล้วเมื่อย กว่าจะเหลาได้แต่ละอันเอาอันนี้ดีกว่า ทำยังไงอะดิม
ต้องทำอย่างนี้ กดเข้าไป แล้ว โลขึ้นมันก็จะทำได้
หู น้องๆ
ต้องกดแรงๆ
หู แหลมเจี๊ยะและก็ไวมากดิม ขอลองบ้างได้ไหมอะ น้องๆอันนี้เหรอ นี้ใช่ไหม โอ้ เฮ้ย
ไม่ต้อง
มันหมุนน่ะมันหมุนทำยังไงอะ
ไม่ต้อง กลัวมันอยู่ข้างใน
อ๋อให้จับมือไว้เหรอแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเสร็จแล้ว
ก็กดเข้ามาแล้วมันก็จะได้เอง
อ๋อ น้องๆเดี๋ยวขออีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้
อ๋อต้องจับไว้แบบนี้น้องๆดูเขาทำงาน
ต้องกดไว้แน่นๆ
อ๋อต้องกดไว้แน่นๆอุ้ย โห แล้วก็ไม่บอกว่ามีกบเหล่าดีแบบนี้ปล่อยให้แม่เหล่าตั้งนานถ้างั้นเรามาช่วยกันเหล่าเถอะจะให้เสร็จไวๆโอเคไหม เย้ กบเหล่าใหม่ ว้าว เย้ ในที่สุดแม่กับน้องดิมก็ เหลาเสร็จหมดแล้วทุกคนเร็วมากแล้วก็แหลมมากแหลมทุกอันเลยนะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยทำให้เราสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยเวลาระบายสีแล้วก็เหลาดินสอได้ด้วยใช่ไหมน้องดิมแล้วก็เนี่ยปรับระดับได้นะน้องๆจริงๆแล้วตรงนี้
แล้วก็ชาร์จก็ได้หรือใส่ถ่านก็ได้
ใช่จริงๆแล้วเราปรับระดับอันนี้มันจะมีเครื่องหมายเห็นไหมอันนี้ก็คือรูปแหลมเจี๊ยะกับปื๊ดถ้าเราหมุนมาตรงนี้ก็คือแบบว่าเอาแบบไม่ต้องแหลมมากเอาแบบเน้นทู่ๆแต่ว่า สำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องการความแหลมมากเห็นไหมปรับระดับได้หมดเลยว่าจะเอากี่ระดับนะแล้วก็วิธีถ้าสมมุติว่าเจ้า มนุษย์อวกาศตัวนี้เต็มใช่ไหมเห็นไหมเราก็แค่นี่เตรียมถุงมาเปิดข้างหน้าแบบนี้นะน้องๆตึ๊ด
หรือเปิดบนหัวก็ได้
หมุน ใช่หมุนตึ๊ดเดียวเห็นไหมเราก็นี่เห็นไหมมีเยอะเลยแล้วก็เทออกแบบนี้ นี่เทออกมา
แล้วดูนั่นนะคะมันจะมีรูปอวกาศ
ใช่ แค่นี้เองเทออกมาเห็นไหมแล้วเราก็ใส่หน้ากากเข้าไปเหมือนเดิม นี่แล้วก็หมุนหมุนให้ดัง ตึ๊ดเรียบร้
หรือเปิดก็ได้
อย อ้ออีกอย่างหนึ่งที่น้องดิมบอกนะวิธีใช้ก็คือสามารถใช้ถ่านก็ได้นี่แม่ก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วจะใช้ถ่าน AA 2ก้อนนะหรือว่าเขาจะมีสายให้แต่ว่ามันไม่ใช่สายชาร์จแบตนะคะมันจะเป็นเหมือนสายต้องเสียบสายไว้ถึงจะเหลาได้ถ้าเอาสายออกอ่ะก็จะเหลาไม่ได้นะคะแม่ว่าใส่ถ่านอ่ะสะดวกรวดเร็วกว่านะโอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็มาแนะนำเจ้ากบเหลาดินสออัตโนมัติ
อวกาศ
เจ้ากบเหลาดินสอไฟ ดินสอไฟฟ้าอัตโนมัติเอาไว้ให้น้องๆเป็นทางเลือกนะเพราะว่าโรงเรียนใกล้เปิดแล้วใช่ไหมล่ะเจ้าตัวนี้ก็จำเป็นนะราคาค่อนข้างสูงกว่ากบเหลาแบบนี้แต่ว่ามีความรวดเร็วกว่าแล้วก็เหลาดินสอได้สวยมากๆเลยนะดูแม่ว่าเขาเหลาสวยแล้วก็เร็วแล้วก็ไม่เจ็บมืออีกต่อไปแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้แม่และกับน้องดิมแล้วก็เจ้ามนุษย์อวกาศตัวนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฝากน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราสองคนนะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ตูปีตูปีตู